อ่าวันนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เรามาดูผ้าเบรกนะครับ อ่าลักษณะนี้นะครับมันหมดอายุการใช้งานแล้วครับนะถ้าอ่าเคาะหรือดีดแล้วมันรู้สึกว่าแข็งกระด้างเกินไปนะครับ ก็ อ่าการยืดหยุ่นตัวในการเบรกแต่ละครั้งก็จะทำให้เบรก
ไม่มีน้ำมัน
อ่าประสิทธิภาพในการเบรกไม่ดีนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีร่องนะครับ เราก็ควรจะเซาะร่อง อ่าเอาเอาฝุ่นเอาดินออกนะครับ
เดี๋ยวดู
อ่าอย่างน้อยมันมันก็จะได้ช่วยให้ เบรกไม่มีเสียงดังนะครับ นะ
มีอยู่
เล็กๆน้อยๆขอฝาก
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ไว้นะครับ
ก่อน
ผ้าเบรกมันเป็นอะไรที่ป้องกันไม่ให้ไอ
ยืมก่อนนี้
ส่วนของจานดิสเบรกมันเสียหายนะครับ อ่า ถ้าเหล็กสีเหล็กมันเกิดความร้อนนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าถ้าประกบกันอย่างเงี้ยนะครับนะเหลือแต่เหลือแต่เหล็ก เมื่อเหล็กสีสีเหล็กมันเกิดความร้อน ความร้อนก็ถ่ายเทมาทางท่อ เนี่ยท่อเนี่ยตัวนี้นะครับ นะเป็นเป็นผลหนึ่งเออเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำมันเบรกดำ นะหลายคนนะรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งความร้อนที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ อ่าดอทสามดอทสี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่าอันนั้นคือเบอร์ ถ้าดอทสี่ก็ ทนในส่วนของอุณหภูมิที่สูงกว่าดอทสามนะครับอ่าดอทดอทโฟดอทดอททรีเนี่ยนะครับ อ่ามันจะไม่มีฝาดูนะครับ ตัวนี้เราก็จะดูตรงที่ฝาเบรกได้ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี้ยนะครับ อ่าหรือถ้าเป็น รถโดยทั่วไปเขาอ่า แนวสปอร์ตมันก็จะดูได้นะครับ โอเค คลิปนี้เล็กๆน้อยๆขอฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ตรวจสอบผ้าเบรกควรเปลี่ยนนะครับถ้าบางมากเกินไปก็ควรเปลี่ยนได้เลยหรืออายุการใช้งานนานแล้วนะครับเกิดการแข็งกระด้างได้ นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับรับชมคลิปครับผม